Guyver มนุษย์เกราะชีวะ
何を求め、なぜさすらい、なぜ生まれて、なぜ生きるのだろう。受け継いだ見知らぬ力で何かを守ることと信じて、闇の中でなくしたものを探して探して、時の中でやがて来る光を待つ、いつかまた会えることも夢見てる。
ไม่นะ หยุดเถอะ ช่วยฉันด้วย จะให้ทำอะไรก็ได้ ช่วยฉันด้วย ขอร้องเถอะ
ฉันจะให้โอกาสแกทำประโยชน์เพื่อโครโนสเป็นครั้งสุดท้าย ฉันจะเปลี่ยนแกเป็นโซอาน้อยเพื่อไปจัดการกับ Guyver
จัดการ Guyver <laughs> พูดได้ดีมากแต่ว่าท้ายที่สุด ผู้ที่จะแก้ข้อผิดพลาดของมาคิชิมะเกนโซและเซอร์บิบุตก็คือ Guyver 2ไม่สิ มีแต่ฉันเพียงคนเดียวที่สามารถล้ม Guyver ได้ ด้วย unit Guyver ที่ฉันครอบครองอยู่ยังไงล่ะ ตอนที่ 5 เงาที่ 3
เมื่อตอนเย็นของเมื่อวานได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่โรงเรียนนาริสวะตำรวจและนักดับเพลิงกำลังเข้าตรวจสอบหาสาเหตุของเรื่องดังกล่าว แต่มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นบุคคลที่ต้องการสร้างความเสียหายให้กับทางโรงเรียน แต่เบื้องต้นทางการยังไม่พบบุคคลใดที่น่าสงสัยหรือเกี่ยวข้องกับคดีนี้ และเหตุการณ์ในครั้งนี้โชคดีที่เกิดขึ้นในขณะที่นักเรียนได้กลับบ้านหมดแล้ว จึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและสูญเสียจากเหตุการณ์ระเบิดอาคารเรียนที่รุนแรงใหญ่หลวงในครั้งนี้ ขอเชิญพบกับรายการพยากรณ์อากาศครับ
ไม่มีผู้สูญเสียอย่างนั้นเหรอ หมายความว่ายังไงกันน่ะ หรือว่า ตำรวจและสื่อมวลชน ก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเจ้าพวกนั้นน่ะ
มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะจริงๆนะ
แต่ถึงยังไง พวกคุณทานากะก็ถูกฆ่าไม่ใช่เหรอ โดยโซอานอย ของพวกโครโนส
โชอย่าทำท่าทางแบบนั้นดิใจเย็นๆแล้วฟังฉันหน่อยนะ
ให้ใจเย็นอย่างนั้นเหรอ เรื่องสาเหตุการระเบิดมันยังไม่เท่าไหร่หรอกแต่เรื่องคนในที่เกิดเหตุล่ะ ตำรวจตายไปตั้ง2 คนเชียวนะแต่ไม่เห็นมีรายงานอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวอะ
นี่โช บางทีไม่สิตำรวจรวมทั้งสื่อมวลชนอาจจะรายงานตามที่เห็นเมื่อวานก็ได้นะรู้ไหม ดูสิเนี่ย พาดหัวข่าวเนี่ย
ตำรวจเสียชีวิต2 นาย ในอุบัติเหตุจราจรเหรอ ถูกทับเละอยู่ระหว่างรถบรรทุกกับรถบรรทุกน้ำมันนี่มันอะไรกันเนี่ย
สาเหตุที่ไม่แน่ชัดของการเกิดอุบัติเหตุที่โรงเรียน กับพวกตำรวจที่ต้องตายไป ทั้งโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์ไม่ได้บิดเบือนเรื่องนี้เลยนะ บางทีโครนอสอาจจะสร้างเรื่องอุบัติเหตุในโรงเรียนกับเรื่องที่พวกคุณธนากาตายให้ภายนอกรับรู้อย่างที่พวกเขาต้องการก็ได้นะโช
แต่ว่า ทั้งที่อาจจะมีคนเห็นกายเวอร์ต่อสู้กับเจ้าโซโอนอยอยู่ที่นั่นก็ได้เนี่ยนะ
มันก็ไม่แน่เหมือนกัน แต่ว่าโช ไหนลองคิดดูนะ ถ้าหากคนคนนั้นเอาเรื่องที่เห็นไปเล่าให้ตำรวจหรือว่าสื่อมวลชนฟังนายคิดว่ามันจะเป็นยังไงอะฮะพวกเขาอาจจะคิดว่าเสียสติหรือเปล่าหรืออย่างเลวร้ายที่สุดอาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวการของเรื่องแล้วก็ถูกเข้าซังเตไปเลยอะ ถ้าคนที่ไม่รู้จักโซอานอยและไกเวอร์มองอุบัติเหตุเมื่อวานนี้ก็คงมองว่าเป็นอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ในญี่ปุ่นฉันพูดถูกไหมล่ะ
โหดร้าย โหดร้ายเกินไปแล้ว
อุบัติเหตุในครั้งนี้นะพอเวลาผ่านไปทุกคนก็จะลืมไปเองซึ่งเป็นสิ่งที่โครนอสต้องการให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเชื่อฉันเถอะนะ โช ฉันเองก็พูดจาไม่ค่อยเก่งด้วยสิแต่ว่าการที่พวกคุณธนากาตายนะไม่ใช่ความผิดของนายเพราะฉะนั้นนายอย่า
ผมเข้าใจแล้ว แต่ว่า ถ้าหากผมสู้ได้ดีกว่านี้ก็คงจะไม่เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น บางทีเรื่องนี้ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณเทสโร่หรือมิซึกิก็ได้ ผมกลัวว่า ฮะ ขอโทษนะครับที่พูดอะไรแปลกๆออกมาผมแค่เผลอตัวไปหน่อยเท่านั้นนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกโชไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมจะไปรับมิซึกิกลับมานะครับ
รับเหรอก็โรงเรียนปิดอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ครับแต่ว่าทุกคนน่ะต้องไปรวมกันเพื่อขนเอกสารกับของมีค่าออกมาจากห้องสมาคมนักเรียนนะครับไปแล้วนะครับ
อ๋อใช่ <laughs> โชฉันไปด้วยเด้อ
เอาล่ะไปได้
เหมย
เอาหน้านี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วพยายามเข้าหน่อยนะ
เออ เออ อ๋อ
เป็นอะไรไปเหรอ
เปล่าไม่มีอะไรขนพวกนี้เสร็จแล้วพวกเรากลับบ้านด้วยกันนะ
เอ๊ะ
ให้คุณเทสุโร่รอนานจะไม่ค่อยดีอ่ะ
ขอโทษนะโชคือว่าวันนี้ฉันคงกลับบ้านด้วยไม่ได้
อ้าวอย่าเอาหล่นเยอะโอ้โอ้โอ้เหงย
คือ พวกเราต้องไปยืมห้องเรียนของโรงเรียนอื่นจนกว่าโรงเรียนจะซ่อมเสร็จนะใช่ไหมล่ะ ฉันก็เลยมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องคุยกับประธานนะจ๊ะ
แต่ว่ามิสกิเมื่อวานก็เพิ่งเกิดเรื่องขึ้นมาถ้ากลับบ้านช้ากลัวว่าคุณเทสุโร่เขาจะ
ช่วยบอกพี่ด้วยว่าวันนี้ฉันจะกลับบ้านช้าหน่อยนะไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนสิรอก่อนมิสกิ
อะไรอีกล่ะ
คือ
มีอะไรเหรอ
คือช่วยรอก่อนได้ไหม
อุ๊ยเจ็บนะ
รอก่อนสิฉันไม่ได้คิดทำแบบนั้นเลยนะ
ถ้าไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วมันเรื่องอะไรกันเล่าบอกมาหน่อยสิ
ขอโทษนะฉันแค่เป็นห่วงมิสกิแค่นั้นเองอะ
มีอะไรเหรอเซงาวะ
ฮะ
คุณมาคิชิมะ
ถ้าฉันเข้ามายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของพวกเธอน่ะ ฉันก็ขอโทษด้วยนะ แต่ฉันเห็นว่าเซงาวะไม่ชอบสิ่งที่นายกำลังทำอยู่
ขอโทษด้วย ผมขอตัวก่อน
โช
คุณธนากะครับ อ๋อเรียบร้อยแล้วเหรอ เอ๊ะแล้วมิสกิอ่ะ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะซันดี้เบอร์เกอร์ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้าจะทานที่นี่ใช่ไหมคะ
งั้นเหรอมิคิชิมะเหรอ
คุณเทสึโร่ ศัตรูต้องการ unit Guyver ถ้าหากว่าผมอยู่ห่างจากมิสกิมันก็อาจจะดีก็ได้นะครับ
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นเน่ะ
ฮะ คือว่าคือ
นี่ อ้าม
เอาผักดองออกหรือยังอะ
เอาออกแล้วจ้ะที่รักอ้ำ
อ๋ออ้ำ
ไม่มีอะไรหรอก นี่คุณเทสึโร่ คุณมาคิชิมะเป็นคนแบบไหนล่ะครับ คุณเทสึโร่รู้จักเขามาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
แบบไหนเหรอ นั่นน่ะสินะ เขาก็เป็นคนที่จริงจังกับงาน มีอยู่บ่อยครั้งที่ไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่
เด็กที่ขอมาเลี้ยงเหรอ คุณมาคิชิมะน่ะเหรอ
นี่ไม่รู้เหรอเนี่ย เมื่อ3 ปีก่อนเรื่องนี้ออกจะดัง พ่อในตอนนี้ของเขาก็คือญาติห่างๆของเขาเองนั่นแหละนะ ได้ยินมาว่าพ่อแท้ๆของมาคิชิมะน่ะทำธุรกิจล้มละลายไป เขาก็เลยต้องมาเป็นลูกเลี้ยงแลกเปลี่ยนกับการใช้หนี้ในครั้งนี้
ต้องขอโทษที่มาช้านะครับ ท่านผบ.กิวโอ
นายคืออาคิโตะสินะ ฉันได้ฟังเรื่องของนายจากริสเกอร์แล้ว
และผู้ตรวจการริสเกอร์เนี่ย ร่างกายของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ฉันแข็งแรงดีไม่ได้เป็นอะไรเลย
งั้นก็ดีแล้วล่ะครับ
ได้ยินว่าเจ้าหนูกายเวอร์นั่นอยู่โรงเรียนเดียวกับนายอย่างนั้นเหรอ
ครับ
สวัสดีค่ะซันดี้เบอร์เกอร์ยินดีต้อนรับค่ะ คุณลูกค้าจะทานที่นี่ใช่ไหมคะ
ไม่ เอากลับบ้าน
เริ่มจะเย็นแล้วนะ คืนนี้จะทำยังไงกันดี
พ่อของนายวันนี้ก็ทำโอทีไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนั้นเราก็ให้ฉันกับมิซึกิไปค้างบ้านนายดีเปล่าอะฮะ
นั่นสินะ ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยผมได้มากเลยทีเดียว
โอ้ยนั่นน่ะมันของแน่อยู่แล้ว หน้านายมันฟ้องขนาดนั้นจะไม่ช่วยได้ไงเล่าโถ
เอ๊ะเอ๊ะเออเออผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นสักหน่อย
ต้องขอโทษด้วย คืนวันเสาร์นี้จะให้เกียรติอยู่กับพวกเราหน่อยได้ไหมล่ะฮะ
ฮะนี่นาย
คุณเทสโร่หมอนี่เป็นพวกโครโนส
โอ้ใจสู้กันที่นี่เลยเหรอ ฉันน่ะไม่เกี่ยงหรอกนะ จะบอกให้ ถ้านายอยากจะเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นทะเลเลือดก็เชิญตามสบายเลย
เออ
ฮิ
โช
ทำยังไงดี ถ้าหากแปลงร่างเป็นกายเวอร์ต่อสู้กันที่นี่ คนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยก็จะเดือดร้อนไปด้วย แต่ว่า
นี่
พอแค่นี้ละฉันขอแนะนำว่าอย่าคิดขัดขืนดีกว่า ที่นี่ฉันมองเห็นพวกนายได้อย่างชัดเจน ไม่มีที่ไหนให้พวกนายหลบซ่อนหรือว่าวิ่งหนีหรอก
นายอาจจะพูดถูกเรื่องที่ซ่อนกับการวิ่งหนี แต่ว่า พวกเรายังมีทางเลือกที่ทำให้รอดอยู่กายเวอร์
ยาย
โอ้
อะไรเหรอ
อะไรแวบ
มันไหนกระจกแตกได้ไงเนี่ยฮะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
เหมือนมีคนทะลุออกไปกระจกแตกเหรอ
เขาทำอย่างนี้ทำไม
ยังไงก็จะขัดขืนอย่างนั้นเหรอ แถมยังตัดสินใจได้ยอดเยี่ยมอีกด้วย มูเมเซ่ ตามความถี่เสียงของมันไปพวกเราต้องตามไปจับพวกมันมาให้ได้ แต่ห้ามฆ่าพวกมันก่อนที่ฉันจะไปถึงนะ
โอ้ยดูเหมือนว่าจะหนีมาได้แล้วนะ
อ๋อ
โอ้แต่ว่ายังไงก็เถอะโช นายกล้าแปลงร่างต่อหน้าผู้คนได้ยังไงอะมันเกินเหตุไปหน่อยนะ
ก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอครับ ผมไม่ต้องการให้คนสำคัญของผมได้รับบาดเจ็บอีกต่อไปแล้ว
อ๋อฮะ อืมก็เอาเถอะยังไงผลมันก็ออกมาดีอะนะ
ขอโทษนะครับ
แล้วจะเอาไงต่อไปอะทีเนี้ย
ผมเป็นห่วงมิสกิจังเลย ไปที่โรงเรียนกันดีกว่าฮะ
เฮ้ยมีอะไรเหรอ
บรรยากาศ มันแปลกๆ อันตราย นี่มัน
หลบได้ดีนี่ Guyver
ฮะ
ทั้งที่ถ้าโดนเข้าไปแล้วก็ปิดฉากแล้วแน่
แกก็เป็นโครโนสอย่างนั้นเหรอ
ต้องขอชมเชยที่สามารถหลบหนีมาจากสถานการณ์แบบนั้นได้
ฮะ
แต่ว่า สุดท้ายแกก็ต้องตกอยู่ในมือของพวกเราอยู่ดี
หรือว่าพวกแกสองคนเป็นโซอันนอยงั้นเหรอ
พวกเราไม่ได้เป็นโซอันนอยธรรมดาอย่างที่พวกนายรู้จักหรอกนะ ทันไฮเปอร์โซอันนอยนอสคอฟ
ฉันไฮเปอร์โซนอยมูเมลเซ่
ไปลงนรกซะเถอะกายว่า
การโจมตีของพวกมัน หรือว่าจะ
อะไรกันเนี่ยมองไม่เห็นการโจมตีของพวกมันเลย
<laughs> ดูเหมือนว่าแกจะไม่สามารถตอบโต้ Sonic Wave ได้สินะ
สมกันจะเป็น unit Guyver การโจมตีเพียงครั้งเดียวทำอะไรไม่ได้อย่างที่คิดหมุนไม่เซ่ลองกันอีกที
เดี๋ยวก็รู้ว่าเกราะแกจะแข็งขนาดไหน ฉันจะยิงแกไปเรื่อยๆดูสิว่าแกจะแหลกหรือเปล่า
หยุดก่อนมูเมเซ่มองไม่เห็นแล้ว เฮ้ยดูสิเฮ้ยโธ่ นายจะทำให้งานของพวกเรามันยุ่งยากขึ้นนะมูเมเซ่
นายก็รู้ว่าฉันไม่ชอบทำงานน่าเบื่อแบบนี้นี่
เป็นไปไม่ได้ ปกติแค่การโจมตีของพวกเราแค่ครั้งเดียวก็เรียบร้อยแล้ว แต่นี่มันยังสามารถรอดไปได้อีก
คลื่นเสียงเหรอ
ที่ไหล่ของพวกโซอานอยนั้นน่ะมีของที่คล้ายเครื่องขยายเสียงอยู่ใช่ไหมล่ะ ถึงฉันจะไม่รู้โครงสร้างของพวกมันแต่ว่าพวกนั้นต้องโจมตีมาด้วยคลื่นเสียงความถี่ต่ำที่ติดอยู่ที่ไหล่มันแน่
โจมตีด้วยเสียง มีหน้าถึงมองไม่เห็นเนี่ย เราจะสู้กับมันยังไงดี
อ๋อคิดว่ามันน่าจะมีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันนะ ถ้าหากว่าพวกมันใช้คลื่นเสียงในการโจมตีอย่างที่พวกเราคิดการโจมตีใส่ศัตรูคงต้องใช้ระยะเวลาสักพักในการชาร์จเพื่อการเตรียมโจมตีใหม่อีกครั้งแน่นอนถึงจะไม่รู้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ตาม น่าจะใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์ได้นะโช
คุณเทสึโร่
กายเวอร์เอ๋ยหมดเวลาเล่นสนุกกันแล้ว
เข้าใจแล้วคุณเทสึโร่ ช่วยถอยไปหน่อยนะครับ
ตายซะ เล็งไปที่ไหนกันเจ้ามือใหม่
เข้าเป้าเป๊ะต่างหาก
ว่าไงนะ
ตอนนี้นะ
อย่าฝันไปหน่อยเลย เสร็จกัน
ใช้เทคนิคการต่อสู้แบบใหม่อย่างนั้นเหรอ ยอดเยี่ยมมากไกเวอร์ แต่ถ้าคิดว่าตัวเองชนะแล้วล่ะก็ คิดผิดคิดใหม่ได้นะไอ้หนูเข้ามาเลยไกเวอร์ฉันจะแสดงพลังที่แท้จริงให้เห็น ลุยเลยมูเมเซ่
เขาของพวกมันเปล่งแสงแล้วโชว์ระวังตัวด้วยพวกมันคงมีแผนอะไรอยู่แน่เลย
เปล่าประโยชน์การโจมตีของพวกแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เฮ้ นี่มัน อะไรกันเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ไม่ได้ยิน แต่เสียงมันหายไปแล้ว หน่อยไม่ใช่ฟังเสียงไม่ได้เท่านั้นแต่ยังไม่รู้สึกถึงการโจมตีอีกด้วย มัน เหมือนกับว่า เรากลายเป็นคนหูหนวกไปแล้ว
เสียงเกิดจากการสั่นตัวของคลื่นในอากาศ และเขาของฉันนั้นมันก็สามารถตัดคลื่นนั้นออกไปได้และทำให้เกิดคลื่นที่ตรงกันข้ามกันขึ้นมา มันจึงทำให้เสียงที่เคยเกิดขึ้นหายไปนั่นเอง เพราะอย่างนี้ถึงหลบไม่ได้ยังไงเล่า
<laughs> ตกใจละสิกายเวอร์ ที่ได้รู้ว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่รับรู้อันตรายด้วยเสียง นั่นก็คือถ้าไม่มีเสียงในการต่อสู้แล้วล่ะก็ มันก็เท่ากับแกปิดประตูชนะไปได้เลย
นี่แหละความแตกต่างของพลังละ
ฉันจะมอบความตายอย่างช้าๆแล้วค่อยนำตัวแกกลับไปเป็นการตอบแทนที่มาตัดแขนของฉัน
โอ้ยไม่เซ่เลิกเล่นได้แล้ว
เงียบเถอะนะ ฉันขอฉีกแขนมันออกก่อน
หมอนั่นมันทำลายพลังของฉันอะ โอ้ยเมเซ่
เอ๊ะ อะไรอะ นั่นมัน
ฮะเฮ้ยมิสกิ
ต้องขอโทษด้วยครับท่านผบ.มูเมเซ่ได้จากไปแล้วละครับท่าน
ช่างมันเถอะ ที่สำคัญในตอนนี้คือจับเด็กผู้หญิงที่ชื่อมิซึกิที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นกลับมาให้ได้ก่อน
ฮะ ครับ
รีบหนีไปจากที่นี่เร็วมิสกิ
นี่พี่พูดเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วนะ เอ้ย
มิสกิฮะ
หลอยนะเจ้าบ้าคืนมิสกิมานะ
มิสกิ บ้าเฮ้ยรอเดี๋ยวสิ
ปล่อยนะปล่อยมิสกิสิบอกให้ปล่อยไงไม่ได้ยินเหรอ
ท่านผบ.ผมจับผู้หญิงได้ตามที่ท่านสั่งแล้วครับ ผมขอกำลังเสริมมาที่นี่ นี่แก รู้ว่า
หนูโสโครกอย่างแก ฉันไม่ให้แตะต้องพวกเขาได้หรอก ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
มิสกิ ฮะ นักรบ หรือว่า
โช
คุณเทสึโร่และมิสกิล่ะ
ฮะ
สบายใจได้
ฮะ
เพื่อนสาวของนายปลอดภัยแล้ว
Guyver อย่างนั้นเหรอ
ใช่เขาคนนี้แหละที่เป็นคนที่ช่วยพวกเราไว้
พวกเราคงได้พบกันอีกครั้งแน่ รอจนถึงวันนั้นแล้วกัน Guyver หนึ่ง
Guyver คนที่สาม เป็นใครกันแน่นะ
Guyver 3
อะไรนะ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม unit ทั้งสามก็ได้ถูกค้นพบหมดแล้วสินะ
จิตใจที่มุ่งมั่น ความคิดที่สวนทาง โครโนสยังคงปรับปรุงโซอานอยเพื่อใช้ต่อสู้กับ Guyver ต่อไปเรื่อยๆ และนำกลับมากำจัดหนามยอกอก นั่นก็คือโชและเทสโร ความรู้สึกผิดหวังของชายที่ถูกปลด เผาไหม้จนกลายเป็นความเกลียดชังโช ตอนต่อไป ปลายทางของการเสี่ยงชีวิต สิ่งที่รออยู่ปลายทางของการต่อสู้ก็คือ